อ้าวนะครับผม วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะหวยออกเนาะ1 เมษายน 2567ก็ที่บอกจัดโปรนะครับ ปั๊มน้ำแฮนดูโรหรือ PYPP ครับ1แรงเนาะ1แรงก็750วัตต์ได้แผงนะครับ550วัตต์ mono half cell นี่แบบนี้เลย2แผ่นนะครับ mono half cell เนี่ยแบบนี้เลย2แผงนะครับ แผงใหม่แกะกล่อง ทุกอย่างไม่หมดนะครับ นี่550วัตต์นี่ครับนี่2แผงนะครับ550วัตต์ mono half cell นะครับ กระจก2ด้านนะครับ นี่เตรียมพร้อมให้นะครับ50ชุดนะครับ50ชุดนะ นี่ครับ มี50ชุดนะครับครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับครบชุดพร้อมใช้งานเราจะมีทีมติดออกเป็น2ทีมนะครับ ไม่รวมติดตั้งนะครับนี่1,990เอ้ย19,990ถ้าติดตั้งมันจะมีค่าทออยู่ประมาณ 3,000 นะครับ ก็อยู่ประมาณ 22,000 ประมาณนี้นะครับ ครับทุกอย่างไม่หมดนะครับ นี่ แผงไม้ครับแผงไม้นะ มีให้ท่านเยอะแต่ว่าเราก็ใช้อยู่ประมาณ100แผงนะครับเพราะว่ามัน50ชุดนะครับ นี่ เก่าตะพ่นเก่าตะคนนะครับกันตะพ่นคนเดิมคือเก่าแหละ เพิ่มเติมขึ้นรอขึ้นเบอร์ <laughs> สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเลยหรือว่าท่านที่อยู่ต่างประเทศก็ แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรในทั่วโลกที่ผมบอกนะบางทีคนอยู่ต่างประเทศนะครับท่านก็โอนตังมาให้ไปติดอยู่ บ้านเกิดเพื่อนนะครับส่วนมากที่เป็นอุดร แถวอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์นี่แหละนะครับสารคามพวกนี้นะครับท่านก็โอนเงินมากให้ไปติดตั้งให้พ่อให้แม่เพิ่นอยู่ให้อยู่หน้านะครับโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0694975827 นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ในทั่วโลกคือกันเลยนี่ ที่ผมบอกว่าทั่วโลกก็ยังเพราะว่าคนไทยเพิ่นไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะแล้วก็โอนเงินมานะครับ ที่เบอร์ 0642713876 นะครับคือเก่าแหละจัดโปรบางหันหมื่นก็ไป50กว่าชุดนะครับคนขอมาโปรหมื่นนะครับครบชุดพร้อมไปงานที่ไปนะ กดติดตามบางคลิปอันนี้เป็นโปรปั๊มน้ำแฮนดูโรนะครับ50ชุดนี่กล่องก็ไม่พอนะครับตู้เล็กลงตู้เล็กให้เรียบร้อยเลยนะ มีเซิร์ชป้องกันฟ้ามีเซิร์ชป้องกันไฟเกินยังให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PYPP หรือ Handuro ปั๊มยี่ห้อดังนั่นแหละ สองแบรนด์นี่แหละที่ผมใส่อยู่นะครับก็คือ นะครับ แผง mono half cell สองด้านนะครับกระจกสองด้านมีท่านหลากหลายเลยแต่ว่าเราก็จะใช้อยู่ประมาณ สัก 4 พาเลทนะครับ เพราะว่ามัน 100 แผ่นประมาณ 3-4 พาเลทนะครับ สนใจโทรสอบถามตามเบอร์ได้เลย เยอะเยอะเยอะครับ เยอะนะ ก็มีพอนะครับ สำหรับโปรปั้มน้ำ สอบถามก็ได้ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะเริ่มวันประมาณวันที่ 3 ที่ 4 เตรียมงานก่อนนะครับ เดี๋ยวลงตู้ลงกล่อง เดี๋ยวลงคลิปเบิ่งทีหนึ่ง ขอบคุณครับผม